ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าตอนเติมเนี่ยเติมแพ็คไหนมันจะคุ้มนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะมีเป็นในส่วนของแพ็คของเพชรการเติมครั้งแรกนะครับ70 บาทนะครับนะ ก็ มันจะได้ประมาณ 500 กว่าเพชรหรือ 700นี่ผมไม่แน่ใจนะหรือว่า1,100อันนี้จำไม่ได้นะครับมันจะอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ70 บาทนะมันจะได้เพชรเยอะมากนะครับ ส่วนก็มันจะไล่ไปเรื่อยๆนะก็อันนี้มันจะเป็นแพ็คจำกัดครั้งของบัญชีนะครับอันเนี้ย150 บาทเนี่ยได้ 1,500 เพชรนะประมาณนี้นะครับ ก็70 บาทนะครับคุ้มสุดเติมแค่นั้นพอนะครับงบน้อยนะแล้วก็ ต่อไปนะครับ เติมอะไรดีนะครับFishing Pass นะครับ Fishing Pass นะเติมตรงนี้นะฮะ Fishing Pass Premium นะครับ450นะครับแล้วก็ Fishing Pass Ultimate อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับแต่เช็คเวลาราคาแล้วตอนนั้นด้วยนะครับถ้าเหรียญราคาขึ้นนะฮะ Fishing Pass มันจะใช้ ปะการังน้อยลงถ้ามันราคาลงมันจะใช้เหรียญปะการังเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งนะฮะ เราจะซื้อทันทีไหมไม่นะครับมันมีกิจกรรมนะฮะ ก็มันจะมีกิจกรรม AirDrop กับกิจกรรมการใช้เหรียญนะครับนะก็ เนี่ยมันนับเวลากิจกรรมเนี่ยคือวันที่1เดือนหน้าถึงวันที่5นะครับ ก็ถ้าเราใช้เหรียญในช่วงนั้นอะ ว่าไงดีนะครับมันจะสุ่มแจกนะครับนะก็ รางวัลที่1นะครับก็ 1,500 reward นะฮะก็มีคนเดียวนะครับที่2ก็500นะครับมี10คนนะฮะที่3ก็ 1,000 นะครับมี25นะฮะนี่เป็นจำนวนของรางวัลใช่ไหมเอ้ย total reward นี่คืออ๋อมันรวมกันเหรอ รวมกันทั้งหมดนะก็อันนี้เป็นรางวัลแยกนะตรง reward ส่วน total reward คือการแจกทั้งหมดนะครับ ส่วนมากเนี่ยน่าจะได้ที่ winner 5,000 กันนะครับ ก็จะได้reward ทั้งหมด10นะครับก็10เหรียญปะการังนะฮะ ก็กิจกรรมนี้เริ่มวันที่1นะครับก็เก็บเอาไว้ใช้วันที่1แล้วกันนะครับ เพราะว่า เหรียญน่าจะยังไม่พอเหมือนกันด้วยนะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็นะถ้าเราเติมในส่วนของ450แล้วนะครับเราก็นำไข่มุกเนี่ยมา stake นะครับ พอ stake เสร็จเราได้เหรียญปะการังเอาเหรียญปะการังไปทำอะไรนะครับ ร้านค้าปะการังครับ ให้เราหาแพ็คที่เราต้องการนะส่วนตัวผมเติมแพ็คแรกไป2อันนะครับ แพ็คแรก2อันก็มันจะได้ 1,000 เพชรนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็พวกนู่นนี่นั่นเชื้อเพลิงอีกเยอะเหมือนกันนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันได้อะไรบ้างนะก็ไปเลื่อนดูกันนะครับสำหรับเวลที่ยังไม่ถึงมันจะบอกนะว่าได้อะไรในเลเวลถัดไปนะครับ ก็เลื่อนๆดูนะฮะ รางวัลบรรลุเลเวลนี่ก็คือ เลเวล5ได้เยอะมากนะได้25ตัวเลยนะ เลเวล 4 ได้ 30 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็รอผ่านปะการังกันได้เลยนะครับสำหรับวันที่ 1 เดือนหน้านะ ส่วนตัวผมเล็งพาร์ทเอาไว้นะสำหรับวันที่ 1 นะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแพ็คที่น่าเติมนะครับนะ ก็จะมีพิษกับในส่วนของ ตัว Fishing Pass นะครับ ก็น่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็นำเหรียญที่ได้เนี่ย มาใช้ในร้านค้าปะการังนะครับ แล้วก็มันจะมี buff ของร้านค้าปะการังด้วยนะ ก็เนี่ยอ่านตรงนี้เลยนะครับ น้ำวน damage เพิ่ม 5% ลดราคารูเล็ต snap damage 70% นะฮะ รางวัลภารกิจประจำวัน 70% นะฮะ รางวัล Fishing Pass ทั่วไปนะครับ Fishing Pass ทั่วไปก็ อันแรกนะ ไม่ใช่อันที่ 3 นะครับ มันไม่บวกอันที่ 3 ให้นะ 150% นะครับ ก็ มันจะได้ 4,000 กว่าเลยนะส่วนตัวนี้แต่ผมไม่รู้ไงผมไปรับก่อนที่ว่าจะใช้เหรียญในอันนั้นไปแล้วนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ น่าจะได้ไข่มุกเป็น 4-5,000 เลยนะครับ ก็ถ้ามันบวก 150% นะ เสียดายนะครับนะ ไปกดรับซะแล้วนะฮะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ